ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการจัดทำงบการเงินนะครับ ซึ่งงบการเงินที่ผมจะนำเสนอก็คือ งบกำไรขาดทุนและงบดุลนะครับ เรามาเริ่มกันที่งบกำไรขาดทุนกันก่อนนะครับ งบกำไรขาดทุนประกอบด้วยรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ มีอยู่ด้วยกันแค่เพียงสองหมวดเท่านั้นก็คือ เราจะนำรายได้มาลบกับค่าใช้จ่าย เพื่อหาว่าผลการดำเนินงานของกิจการในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งเดือน ก็คือเดือนตุลาคมนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ารายได้มากกว่าก็คือกำไร ถ้ารายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่ายก็คือขาดทุนนะครับ เรามาเริ่มกันที่การเขียนหัวงบก่อนนะครับ ผมก็จะเขียนว่าร้านสมหญิงเสริมสวยนะครับ งบกำไรขาดทุน บรรทัดที่สามก็เขียนว่าสำหรับ ระยะ เวลาเดือนเดียวนะครับ เดือนตุลาคมเดือนเดียวก็เขียนว่าหนึ่งเดือน ระบุวันสิ้นสุดด้วยนะครับ ว่าเราทำวันไหนนะครับ สิ้นสุดก็คือสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ นี่คือหัวงบของงบกำไรขาดทุนนะครับ ต่อไปเราก็เริ่มเขียนในส่วนของหัวข้อของมันนะครับ ก็คือหัวข้อของรายได้ และก็หัวข้อของค่าใช้จ่าย ในส่วนของรายได้นะครับ ก็คือรายได้ค่าเสริมสวยเพียงรายการเดียวนะครับ รายได้ ค่าเสริมสวยนะครับ มียอดนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ยอดเงินดังกล่าวนะครับ ก็เอามาจากข้อมูลที่เกิดขึ้นในงบทดลองนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นงบทดลองหลังปรับปรุง แต่เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยไม่มีรายการปรับปรุงนะครับ เราจึงนำ รายการนั้นมาจากงบทดลองได้เลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องปรับปรุงใดๆนะครับ ต่อไปนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายก็มีค่าเช่าร้านนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ตั้งไว้ก่อนนะครับ รอรวมกันแล้วค่อยออกยอดรวมค่าใช้จ่ายทีเดียวนะครับ และเงินเดือน เท่ากับ หกพัน บาท เอามารวมกันนะครับ แล้วก็ออกยอดรวมเป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท และเราก็จะนำยอด รายได้นะครับ ลบกับยอดรวมของค่าใช้จ่ายนะครับ จะเหลือเท่ากับ หกร้อยหกสิบหก ครับ หกร้อยหกสิบหก จะต้องบอกด้วยว่าคือกำไรหรือขาดทุนนะครับ เราจะเห็นว่ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย เมื่อรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ก็ตอบได้เลยนะครับว่า หกร้อยหกสิบหก ก็คือกำไรสุทธิครับ